สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับ Idealchannel ของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาพูดอะไรกันนะพี่ติ้ว
วันนี้จะเป็นเรื่องของเขตการค้าเสรีค่ะอ้อย
ก็ที่เราเรียกกันว่า FTA เนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่
ทีนี้ FTA เนี่ยเท่าที่อ้อยทำมาเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเรียกกันว่า Free Trade Agreement ที่เป็นข้อตกลงทางการค้าระหว่างประเทศ
ใช่
แต่ในปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้ใส่เป็น FTA ก็คือ Free Trade Area ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเขตการค้าเสรีเนี่ยนะเริ่มต้นโดยที่ว่าของ WTO เนี่ยก็คือ World Trade Organization ต้องการให้ลดกำแพงภาษี เพราะว่าแต่ก่อนบ้านเรามีกำแพงภาษีที่สูงมาก 30% ก็มี ซึ่งทาง WTO เนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ทางประเทศไทยหรือประเทศที่มีภาษีกำแพงภาษีเนี่ยค่อยๆ ลดลงลดลงจนกระทั่งเหลือศูนย์ ซึ่งเป็นที่มาของ Free Trade Area หรือ Free Trade Agreement นั่นเองค่ะ
แล้วในส่วนของนโยบายมียังไงบ้างคะอ้อย
ก็มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ 4 ข้อข้อ
ค่ะ
1 นะคะ เลือกผลิตสินค้าที่มีต้นทุนการผลิตต่ำ และประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตสินค้านั้นสูงค่ะ
อืม
2 ไม่เก็บภาษีคุ้มกันหรือเราเรียกกันว่า protective duty นะคะ เพื่อคุ้มครองหรือปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศของเรา แล้วก็ข้อ 3 คือไม่ให้สิทธิพิเศษหรือกีดกันสินค้าของประเทศใดประเทศหนึ่ง และสัดส่วนของข้อที่ 4 นะคะ ก็คือเป็นการเรียกเก็บภาษีในอัตราเดียวกันนะคะ เพื่อความเป็นธรรมต่อสินค้าของทุกๆประเทศที่อยู่ในภาคีสมาชิก ไม่มีข้อจำกัดทางการค้า หรือเราเรียกกันว่า trade restriction ที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศ ไม่มีการควบคุมการนำเข้า หรือการส่งออกที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศ ยกเว้นควบคุมสินค้าบางอย่าง ที่เป็นสินค้าที่เรียกว่าสินค้าอ่อนไหว sensitive case ได้แก่สินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัย เกี่ยวกับมนุษย์ แล้วก็เกี่ยวกับศีลธรรม ซึ่งพวกนี้อาจจะเป็นข้อตกลงพิเศษที่ต้องมาคุยกันนอกรอบอีกทีค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะอ้อยแล้วข้อดีของการทำ
ค่ะ
FTA ระหว่างประเทศเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อ๋อมีมากมายเลยค่ะ เพราะว่า1เนี่ยนะคะหลักๆคือลดอุปสรรคทางการค้า ทั้งที่เป็นเรื่องของภาษีและไม่ใช่ภาษีนะคะ แล้วก็ 2 เพิ่มมูลค่าในทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันนะคะ แล้วก็ข้อ 3 คือเพิ่มโอกาสในการส่งออกได้ตลาดใหม่ และก็ขยายตลาดเดิมที่มีอยู่แล้วด้วย แล้วก็ข้อ 4 ก็คือเพิ่มความขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะทำให้การแข่งขันยิ่งผลิตให้ดีขึ้นดีขึ้นคุณภาพสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อ 5 ก็คือสร้างอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจและการเมือง 6 ก็คือให้ความร่วมมือทางด้านศุลกากร มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันทั้งข้อมูลของการลักลอบ การหลีกเลี่ยง สินค้าอันตรายต่างๆ และสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ส่วนข้อ 7 ก็คือพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ด้วยความที่ต้นทุนเราถูกลง ก็อาจจะมีต่างประเทศมาลงทุน ข้อ 8 ก็คือก็ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่น ๆ และเทคโนโลยีในการผลิต แล้วก็ข้อสุดท้ายที่เป็นหลักๆนะคะ ก็คือสร้างความสัมพันธ์ของประเทศภาคีสมาชิกให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ให้เกิดความสามัคคีนั่นเองค่ะ
จากที่ฟังมาข้อดีเยอะมากๆเลยค่ะอ้อย
ใช่ค่ะค่ะ
และในส่วนของข้อเสียจะมีอะไรบ้างคะ
ข้อเสียก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี ก็คือ1เนี่ยกระทบกับอุตสาหกรรมใหม่ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราตอนนี้มีประเด็นนิดนึงก็คือว่าเรามีการให้ FTA กับจีนในเรื่องของเกษตรกรรม เขาก็จะส่งพืชผลทางการผลิตผลไม้ผักเข้ามาบ้านเราเยอะ โดยที่ว่าราคาถูกมาก กระทบกับคนที่ผลิตดั้งเดิมของเราอยู่แล้วแน่นอนนะคะ
อืม
2ก็คือประเทศที่เป็นคู่ตกลงการจัดทำการค้าทางเสรีเนี่ยอาจมีโครงสร้างส่งออกสินค้าที่เหมือนกันอย่างที่ตะกี้พูดก็คือว่าจีนส่งผักมาให้เรา เราก็ผลิตผักเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น อันนี้เราต้องว่ากันต่อไป ข้อต่อไปก็คือการจัดทำเขตการค้าเสรีแบบทวิภาคี หรือแบบภูมิภาคเนี่ยจะเป็นการทำลายระบบการค้าโลก ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นการทำลายระบบของ WTO เองด้วยซ้ำไป ซึ่งตามหลักของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยระบบที่ดีที่สุดก็คือ WTO คือว่าถ้าจะมีเขตการค้าเสรีนั้นหมายความว่าควรจะทำทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะแค่ภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ประเทศในกลุ่มที่ไม่เป็นสมาชิกของการค้าเสรีจะถูกกีดกัน เราเรียกว่าเป็นการกีดกันทางการค้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วประเทศที่ใหญ่ก็จะได้เปรียบประเทศที่เล็ก เพราะว่าจะไม่มีอำนาจในการต่อรอง เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่เยอะเท่าประเทศใหญ่ ข้อต่อไปคือว่าการจัดทำเขตการค้าเสรีอาจจะทำให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยเข้าสู่สภาวะการพึ่งพาทางเศรษฐกิจกับอีกประเทศหนึ่งมากเกินไปเขาเรียกว่า over dependency ซึ่งไอ้ผลเสียตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีทำให้เกิดอย่างตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆที่เคยเห็นอยู่ก็คือว่ามีการสวมสิทธิ์ อย่างสมมติว่าสินค้าเนี่ยเขาอาจจะไปเอาไปจากประเทศอื่นที่มันนำเข้าไทยแล้วภาษีมันถูกหรือว่าราคามันถูกแล้วมาสวมสิทธิ์โดยอ้างว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากประเทศไทย แล้วส่งไปให้ประเทศภาคีสมาชิกด้วยกัน อันนั้นถือว่าทำผิดนะคะ เพราะจริงๆของเรามีกฎหมายอีกตัวหนึ่งเขาเรียก back to back back to back หมายความว่ามันจะมีการระบุว่าโอเค คุณเอาเข้ามาได้ โดยส่วนที่วัตถุดิบเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่เกิดจากในประเทศไทย แล้วก็เป็นของต่างประเทศเท่าไหร่ได้ อันนี้ผสมแล้วอันนี้คือทำถูกต้องตามหลักของศุลกากรกับกฎหมายของประเทศไทยนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติเราเอาของเจ้าอื่นมาแล้วเราสวมสิทธิ์แล้วเราโกหกว่าเนี่ยผลิตในไทยเอง อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายค่ะ มีบทปรับ ค่ะ
ช่วยยกตัวอย่างนิดนึงได้ไหมคะเรื่องของการใช้
ค่ะ
FTA ระหว่างประเทศ
โอเคค่ะที่ใช้กันเยอะๆในของศุลกากรเนี่ยนะที่อ้อยทำมาก็คือว่าในการใช้สิทธิประโยชน์อย่างเพราะว่าเรา import พวก boiler turbine มาเนี่ย boiler เรา import มาส่วนใหญ่ตอนเนี้ยมาจากประเทศอินเดีย เรามีสัญญา ASEAN FTA กันอยู่ตัว turbine ก็คือของญี่ปุ่น ก็เราจะใช้สิทธิ์ FTA ของเขาเรียกว่า JTEPA นะคะ ทีนี้อย่างของจีนเนี่ยยิ่งเยอะใหญ่เลย เพราะตอนนี้เนี่ยพิกัดที่เราตกลงกับจีนเนี่ยที่เราเรียกว่า free trade agreement เนี่ยมันคล้ายๆ free trade area เนี่ย agreement คือข้อตกลงทางการค้าในเรื่องของศุลกากร เรื่องของพิกัดศุลกากร ค่อยๆ ลดลงลดลงค่ะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าเราไม่ใช้ FTA form เนี่ยเราก็อาจจะเสียที่ 5% ถ้าใช้
อือฮึ
FTA อาจจะเสีย 10 ก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นเงื่อนไขที่พิเศษสำหรับสินค้าบางอย่างที่พิเศษ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมมติว่าสินค้ามันอัตราภาษีนำเข้า 10%พอเราใช้ฟอร์ม E ของจีนปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือ 0%ซะส่วนใหญ่นะคะถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ในการของอย่างสมมติว่าเราการส่งออกผู้ส่งออกเนี่ยถ้าเราใช้ในกลุ่มของ FTA ที่เป็นของจีนเนี่ยอย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ยจากข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์นะคะก็คือว่ามีอยู่ในปีหนึ่งซึ่งขอโทษนะจำปีไม่ได้ ก็จะทางผู้ประกอบการไทยในการส่งออกเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ในการใช้สิทธิประโยชน์ของ FTA เนี่ยอยู่ที่มูลค่า 22 ล้านกว่าเหรียญนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการไทยก็ได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วประมาณ 21 ล้าน3แสนกว่าเหรียญแล้วก็ถือว่าเป็นสัดส่วนการใช้สิทธิถึง 96.06% นะคะสินค้าหลักๆก็เลยเดาได้ไม่ยาก
ค่ะ
เช่นที่คิดว่าเราส่งไปจีนเยอะๆเลยอ่ะเป็นความต้องการของจีนมากเลยเดียว
ต้องเป็นทุเรียนไหมคะ
ถูกต้องเก่งมากครับใช่ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยของไทยเราเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆของคนจีน สังเกตแต่ก่อนที่จะมีการเดินทางเนี่ยที่มาอันดับแรกเลยก็คือมาเพื่อเที่ยวแล้วก็กินทุเรียนของบ้านเรานะคะ ถัดไปก็คือเป็นของออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียเนี่ยการใช้สิทธิ์ของผู้ประกอบการในการส่งออกเราเนี่ยระหว่างประเทศเขาให้กันถึง 7,698 ล้านเหรียญนะคะสหรัฐ แต่ว่าเรามีผู้ประกอบการที่ใช้ไปเนี่ยก็คือประมาณ 64.84%ก็คือประมาณ 4,900 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสินค้าก็อาจจะเดาได้นิดนึงก็คือรถยนต์นั่นเอง เพราะเราจะเป็นฐานผลิตรถยนต์นะคะ เพื่อส่งป้อนแต่ละประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งออสเตรเลียค่ะ
ค่ะอ้อยแล้วในประเทศเราที่เรียกว่าใช้ FTA เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราใช้ยังไงบ้างอะคะ
อันนี้พูดถึงการนำเข้าก่อนนะคะ
ค่ะ
อย่างสมมุติสิทธิประโยชน์เนี่ยให้เราดูก่อน ถ้าเรามาจากเราซื้อของจากผู้ประกอบการประเทศจีน เขาจะใช้ของฟอร์ม E นะคะ ผู้ประกอบการจากประเทศญี่ปุ่น เราก็เรียกว่าฟอร์ม JTEPA JTEPA นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการจากอินเดีย เราก็เรียกคำว่า FTA อาเซียนอินเดียก็มีไทยอินเดียก็มี ทีนี้อยากจะให้ดูนิดนึงสมมติว่าเราดูแล้วว่าเอ้ย พิกัดศุลกากรบ้านเรา ถ้าเราใช้ฟอร์มไทยอินเดียสมมตินะคะ เอ้ยมันไม่รับการยกเว้นเลยทำยังไงดี เราย้อนกลับไปหาฟอร์มพิกัดของอาเซียนอินเดียดู เพราะว่าเราก็อยู่ในกลุ่มอาเซียนเราสามารถไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นได้ นะคะ แล้วก็ฟอร์มที่จะใช้กันของเกาหลีเนี่ยเราก็เรียกว่าฟอร์ม K เนี่ยค่ะเป็นตัวอย่าง ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถเช็คดูได้ในเว็บไซต์ของกรมศุลกากรกับกระทรวงพาณิชย์นะคะ สรุปนะคะ FTA ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีค่ะ มีประโยชน์แน่นอนถ้าเราใช้ถูกที่ถูกเวลา แล้วอีกอย่างโดยความเห็นส่วนตัวอ้อยเนี่ย ประเทศของอาเซียนเนี่ยเป็นภูมิภาคเกษตรกรรม ก็คืออู่ข้าวอู่น้ำของโลก ถามว่า เราสามารถเป็นยักษ์ใหญ่ทางวงการผลิตในการป้อนอาหารให้กับโลกได้ไหมใช่ถูกต้อง แต่เน้นถ้าเราเน้นในเรื่องคุณภาพ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะ ขอแถมนิดนึงว่าผู้ประกอบการควรเน้นเรื่องของสุขภาพซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ ตั้งแต่ที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยเทรนด์เรื่องสุขภาพเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผู้ประกอบการควรจะทำสิ่งที่ตอบโจทย์กับทาง ผู้บริโภคต้องการ อย่างเช่นสายทางอเมริกาหรือทางยุโรปเนี่ยเขาต้องการทางออร์แกนิก ถ้าเป็นไปได้เราควรจะทำตอนนั้นดูค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเตือนได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ